สวัสดีครับวันนี้นะครับเพื่อนๆนะแล้วก็ ท่านที่ชมอยู่นะครับเราจะมาพูดถึง เหรียญนะครับซึ่งวันนี้ ก็มีเหรียญอยู่ไม่กี่เหรียญนะครับที่จะมาพูดกันแต่ว่าเป็นเหรียญน่าจะ เคยพบเห็นกันนะที่มีการ แลกเปลี่ยน ซื้อขายกันใน งานนะครับที่มีการจัดนะซึ่งเหรียญเนี่ยนะครับเป็นเหรียญชนิด1บาทนะครับที่เราจะพูดถึงนะก็มีความสวยงามมากนะเหรียญชนิด1บาท ปี 2525 นะครับ เป็นเหรียญรัชกาลที่9นะเหรียญหมุนเวียนเป็นเนื้อนิกเกิลนะครับในราคา1บาท ดูนะครับก็มีความสวยงามนะที่เราจะมาคุยกันนะครับทั้งหมด สำหรับเหรียญ1บาทเนี่ยก็จะมีอยู่2เหรียญนะครับ ที่มาพูดคุยกันนะเป็นเหรียญที่เป็นพระเศียรเล็ก1เหรียญแล้วก็อีกเหรียญหนึ่งเป็นเหรียญพระเศียรใหญ่อีก1เหรียญนะ ซึ่งในราคาที่ ซื้อขายกันแลกเปลี่ยนกันเนี่ยเพื่อที่จะเก็บสะสมนะครับสำหรับนักสะสมเนี่ย สำหรับเหรียญเนี้ยนะครับอยู่ในราคา 8,400 บาทนะครับก็ ดูแล้วเนี่ยมีความสวยงามนะครับในเหรียญเนี้ย ท่านผู้ชมนะครับที่มีเหรียญที่ลักษณะคล้ายๆแบบนี้ก็ลองสอบถามเพื่อนๆดูนะครับเผื่อจะได้พูดคุยกันว่าเหรียญที่เรามีอยู่เนี่ยมีลักษณะประมาณคล้ายๆแบบนี้ไหมนะครับ จากที่ได้ลงหลายๆเหรียญไปแล้วก็ธนบัตรที่หลายฉบับไปเหมือนกันนะทางเพื่อนๆก็ถามมาว่า ไปซื้อขายที่ไหนดีอะไรเงี้ยนะครับ ก็จะมีลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับลองกดลิงก์ด้านล่างเข้าไปซึ่งจะมีกลุ่มที่ แลกเปลี่ยน ซื้อขายกันอยู่นะครับหรือบางคนเนี่ยนะครับอันนี้เป็นเหรียญที่เป็นชนิด 8,400 บาทนะครับที่พูดถึง ซึ่งบางคนเนี่ยนะครับก็ได้โพสต์คอมเมนต์มานะครับทางด้านล่างนะว่า เรารับซื้อเองอะไรก็ลองดูตามเม้นต์เพื่อนๆนะครับลองตอบดูนะซึ่งทางเราเนี่ยก็ นำเสนอในเรื่องของราคาที่ควรที่จะเป็นนะครับสำหรับราคา เหรียญวันนี้นะครับก็เป็นเหรียญ1บาทนะครับนี้เป็นด้านหน้านะครับผม เดี๋ยวดูด้านหลังนะครับ ในส่วนของด้านหลังนะครับจะเขียนว่าประเทศไทยนะครับพ.ศ. 2525 นี้เป็นเหรียญที่1บาทนะครับมีทั้ง เลขไทยแล้วก็เลขอาราบิกนะครับนะก็มีความสวยงามกันนะสำหรับเหรียญ1บาท ปี 2525 เนี่ย เป็นปีที่ เกิดกันหรือยังนะครับยังไม่รู้เหมือนกันนะ ก็ถ้าใครเกิดในช่วงนี้ก็จะอยู่ประมาณ30กว่าปีแล้วนะครับที่ ได้ หมุนเวียนกันสำหรับเหรียญนี้นะครับผม ซึ่งก็เป็นเหรียญที่มีราคา 8,400 บาทอย่างที่พูดไปนะครับ นี่ต่อไปนะฮะเราจะพูดถึงอีกหนึ่งเหรียญนะครับซึ่งเป็นเหรียญ ในราคา 4,600 บาทนะครับสำหรับเหรียญนี้ เหรียญนี้แบบแรกเนี่ยจะเขียนว่าประเทศไทยนะครับเห็นไหมทางด้านหน้านะเป็นเหรียญ ปี 2520 นะครับเหรียญนิกเกิลรัชกาลที่ 9 นะครับ ชนิดราคา 5 บาทนะในหลวง 50 พรรษานะครับผม เขียนว่าประเทศไทย ก็รัชกาลที่ 9 นะครับสำหรับเหรียญนี้ ซึ่งก็มีความสวยงามนะครับ นี้คือทางด้านหน้านะครับผม ส่วน ทางด้านหลังนะครับสำหรับเหรียญ แบบแรกนะครับที่เป็นเหรียญประเทศไทยนะครับ ด้านหลังนะก็จะเขียนว่า 5 ธันวาคม 2520 นะครับซึ่งก็ไม่รู้ใครเกิดหรือยังนะครับก็จะมี เลข 5 อยู่นะครับสำหรับเหรียญนี้ น่าสะสมครับถ้าใครมีก็เก็บสะสมไว้ นะ พระชนมายุนะครับ50 พรรษานะสำหรับเหรียญนี้ ซึ่งก็ไม่ได้หากันง่ายๆนะครับ ใครมีก็เก็บสะสมไว้ให้ลูกหลานได้ชมนะ ใครสนใจราคาเหรียญไหนหรือธนบัตรไหนนะครับก็ยังไงก็ลอง โพสต์คอมเมนต์ด้านล่างนะฮะทาง ช่องของเราก็จะพยายามนำเสนอ ราคาที่เหมาะสมนะครับแล้วก็ราคาทางตลาดของนักสะสมนะครับที่แลกเปลี่ยน สะสมกันนะครับเราจะได้อยู่ ที่ราคาที่เท่าไหร่นะครับเป็นอีกช่องทางหนึ่งในการที่จะเช็คราคานะครับ นี่เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญ 4,600 บาทนะครับที่เราพูดกันไปเมื่อกี้นะครับ ซึ่งอันนี้เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับในแบบที่2นะ ได้เขียนว่า สยามินนะครับเห็นไหมฝั่งนี้นะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นรัชกาลที่ 9 นะครับเดี๋ยวดู ภาพกว้างอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเหรียญนี้ ลักษณะก็คล้ายเดิมนะครับคล้ายเหรียญเมื่อกี้นะครับแต่ว่าเหรียญเมื่อกี้เนี่ยที่เป็นแบบที่1เนี่ยจะเขียนว่าประเทศไทย นะครับ ส่วนตัวนี้จะเขียนว่าสยามินนะครับผม โอเคนะครับวันนี้ก็มีเหรียญที่ให้เราได้ชมความสวยงามกันไป นี้เป็นเหรียญซึ่งมูลค่าที่บอกนะครับ 4,600 บาทนะครับผม จากราคาเดิมเนี่ยคือเป็นชนิด5 บาทนะครับ แต่นี้ก็ 4,600 ซึ่งอาจจะราคาอาจจะพุ่งขึ้นไปในอนาคตนะครับเดี๋ยวดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะเขียนว่า 5 ธันวาคมนะ2520นะครับชนิดนี้คือ 5 บาทนะครับผม ก็มีความสวยงามไม่แพ้กันเลยนะครับนะสำหรับเหรียญเมื่อกี้อย่างที่บอกครับแตกต่างกันนิดนึงนะครับผม นี่คือด้านหลังนะฮะ เดี๋ยวดูภาพกว้างด้านหลังนะครับซึ่งเขียนว่าพระชนมายุ 50 พรรษานะครับ ซึ่งก็หายากครับก็ เพื่อนๆก็ลองเก็บสะสมดูนะครับ เหรียญเนี่ยก็จะเก็บสะสม ยากหน่อยนะครับแต่เข้าไปหาลองหาซื้อกล่องมาผมเองก็หาซื้อกล่องเล็กๆมานะครับแล้วก็เก็บสะสมไว้ แล้วก็เรียนรู้วิธีการรักษาเหรียญไว้ให้ดีนะครับเพราะว่าถ้าไปขายเนี่ยเขาก็ต้องดูด้วยว่าเอ๊ะรักษาดีไหมหรือไม่ดีอะไรเงี้ยนะครับ ต่อไปนะฮะเป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับซึ่งเป็นเหรียญปี 2520 นะครับในหลวง 50 พรรษาเป็นเหรียญนิกเกิลครับชนิด5 บาทนะครับผม เขียนว่าสยามมินนะครับ สวยงามมากนะอันนี้จะใส่ กล่องไว้อย่างสวยเลยนะครับนะราคาก็อาจจะเพิ่มขึ้นมานิดหน่อยนะครับ เป็น 5,200 อะไรเงี้ยนะครับนี่คือ ด้านหน้าที่ให้ดูนะครับผม เดี๋ยวจะมีภาพกว้างให้ดูสำหรับด้านหน้า นี่จะโชว์เฉพาะด้านหน้าอย่างเดียวนะครับเพราะว่าเราเคยเห็นเหรียญลักษณะนี้ก็เยอะเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวไปดู ภาพกว้างๆนะครับ นี่ดูเป็นภาพกว้างๆก็มีความสวยงามครับซึ่งวันนี้ก็เป็นเหรียญที่ ราคาไม่สูงมากนะครับแล้วก็พอที่จะ ซื้อขายเพื่อนักสะสมมันได้นะครับก็จะมีอยู่3เหรียญซึ่งเป็นเหรียญปี 2525 อย่างที่พูดถึงซึ่งเป็นเหรียญชนิดราคา1 บาทที่พูดที่กล่าวแล้วนะครับมีทั้งพระเศียรเล็กพระเศียรใหญ่ แล้วก็อันอีกอันหนึ่งก็เป็นเหรียญที่ชนิด5 บาทนะครับในหลวง 50 พรรษา ปี 2520 นะครับที่เราพูดถึงนะครับซึ่ง ก็มีความต่างกันอยู่เล็กน้อยนะครับ ถ้าใครมีเหรียญแล้วก็เห็นทางบ้านจะส่งภาพมาให้ดูนะครับเห็นมีเพื่อนๆดูบอกจะส่งภาพยังไงฮะก็ ในลิงก์ด้านล่างนะครับคลิกเข้าไปแล้วก็ไป เข้ากลุ่มนะครับซึ่งก็จะมีอยู่หลายพันคนเลยนะที่กำลังพูดคุยกันเรื่องเกี่ยวกับเหรียญแล้วก็แลกเปลี่ยนเหรียญ แลกเปลี่ยนกับนักสะสมกันนะครับ ก็ขอเตือนนะครับว่าถ้าเกิดว่าไม่มีเลขบัตรประชาชนอะไรอย่างนี้ก็อย่าเพิ่งซื้อขายกันนะเพราะว่าก็เป็นอันตรายพอสมควรนะครับเพราะเราก็ไม่รู้จักกันในโลกของอินเทอร์เน็ตเพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเรื่องของราคาเหรียญเราก็จะ พูดคุยกับเพื่อนๆแต่เพียงเท่านี้นะครับก็ถึงยังไงนะครับอย่าลืมนะครับ เหมือนเดิมนะครับกดติดตามราคาเหรียญนะครับตรงมุมทางด้านล่างซ้ายเห็นไหมครับที่เขียนว่าราคาเหรียญกลมๆเนี่ยนะครับแล้วก็ ตรงคำว่าติดตามนะครับเนี่ยกดลงไปครับกดลงไปจิ๊กนึงอะไรเงี้ยนะครับกดคลิกคลิกอะไรเงี้ยนะครับเพื่อที่จะติดตามราคาเหรียญที่เราจะ อัปเดตให้เพื่อนๆจะได้คุยกันนะครับในช่องของราคาเหรียญวันนี้แล้วเราก็จะไม่พลาดเหรียญและธนบัตรต่างๆนะครับขอบคุณมากครับ